สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทายอีกแล้ว และตอนนี้ทายอยู่กับรุ่นนี้เลย aion Y plus ค่ะ รถไฟฟ้าน้องใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างและทำงานยังไงได้บ้าง มาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวถาจะให้ดูฟังก์ชันแรกก่อนเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย อยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย ลูกค้าได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เรายังมีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วย นี่ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยฝาท้ายของเรานะคะ จะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลย เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของตัวรีโมทเราก็จะใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้ค่ะ สั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดเช่นกันนะคะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของ Kick Sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งอยู่ตรงกลางนี้เลย เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูค่ะ แม่นยำมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากเลย เตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ aion Y plus สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ